ค่ะ
อันนี้ก็ใช่
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเสียงที่
ดีเลย
นี่เป็นเสียนที่ห้า
ใช่ค่ะ
โอ้ โอ้ สุดยอดเลย
หกจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ที่เป็นเสียงที่หก
ตัวนี้ยัง
ใช่
โอ้นี่ยิ่งสุดยอด
ใช่
ใช่ครับ
เสียนที่ห้า ที่หกค่ะ
อืมสุดยอดเลย
นี่ค่ะ
นะ แล้วเนี่ย ผมดูเห็นเลย ท่านนั่งอยู่บน
ใช่ค่ะนั่งอยู่บน อันนี้เหมือนพญานาคเห็นไหมคะที่เป็นรูปแบบ
ใช่ครับ
เป็นตัวพญานาคเห็นไหมใช่
มีลายด้วยครับ
เป็นลำตัวของเสียนที่สามนะคะ
เสียนที่หก อันนี้ลำตัวของเสียนที่สามอ๋อ
ตรงนี้ที่เป็นภาพวาดติดอ่ะ เพราะว่าเสียนท่านจะอยู่ข้างบนอันนี้จะขดตัวเป็นชั้นๆอยู่แล้วก็เป็นลาย
เสียนอยู่ข้างบนนี่เป็นลำตัวของเสียนที่สาม
ชั้นๆไป
ขึ้นไปข้างบนค่ะ
ใช่ค่ะแล้วตรงนู้นขึ้นไปตรงนู้น
มีตาด้วยนะ จ้ะ
ฮะ
มีตาด้วย
ตาด้วย
เป็นไงคะไม่ได้กินข้าวเนี่ยหิวหรือยัง
ย่างค่ะ
เห็นไหม
ขึ้นมาแล้ว
ใช่ถ้าเขาขึ้นมาก็หนักเฉยๆนะ
แต่ว่า
กว่าจะกินข้างล่าง
ตั้งใจ ไม่ตั้งใจว่าจะมาฝากคนทาน
อ๋อ
เป็นข้าวต้มข้าวต้มอะไรที่มันกินง่ายๆไม่ได้กินข้าวกินข้าว
พี่คะอันนี้จะเป็นลำตัวนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ลำตัวของเสียงที่สามเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นลำตัวของท่านขดตัวเป็นชั้นๆอยู่
อ๋อลำตัวขดตัวอยู่
ของเสียงท่านเห็นไหม
ของเสียนที่สามที่เรากำลังจะขึ้นไปดูค่ะ
ไปตาม อันนี้จะเหมือนขดตัวนะคะพี่
โอ้ใช่ใช่
ใช่อันนี้จะเป็นลายจุดของท่าน ตรงนี้จะเป็นลำตัวแล้วก็โผล่หัวมาตรงนู้นนะตรงกลาง
มันเด่นมากเลย
ลำตัว คนเจอครั้งแรกนะใครเนาะ
อันนี้
<laughs> เดี๋ยวนะ อึ๊บอืม
ของท่าน
อ๋อ
ขดตัวเป็นชั้นๆอยู่แล้วก็โผล่หัว
อ๋อนั่น เห็นอยู่เห็นแล้ว
อันนี้เป็นเสียงที่สามนะคะ
เสียนที่สาม
ใช่
มีลำตัวด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ปู่ลำตัว เสียนที่สามค่ะลำตัวของเสียนที่สามนะคะนี่ดูลายไหมเห็นชัดเจนมากเลย มาค่ะ ปู่ดูรากไม้ปู่ หัวปู่นี่ <laughs> ดูปูนี่อยู่ใต้เสียนเลย นี่เสียนที่สามค่ะ เนี่ย <laughs> ครับผม โอ้ย
อืม
อันนี้คืออะไรคะ
ค้างคาวค่ะ
ถ้ำค้างคาวถ้ำค้างคาว
ถ้ำค้างคาว
เฮ้ยนี่พ่อนี่ไง นี่ไงคะค้างคาว นี่ค่ะเนี่ย ว้าวปู่ดู เขาไม่กินใช่ไหม ไม่กินนะ โอ้ยเอาหัวลงเหรอคะ เออ นะโอเค ค้างคาวถ้ำค้างคาว ดูค่ะดู โอ้ หัวลงมา
เขาเกาะได้ไงเท้า
ข้าวผม
เออเอาเท้าเกี่ยวไว้
ข้าวเดียวก็มีนะ
ใช่
นี่ค่ะถ้ำลงไปเลย
เท้าเดียวก็ ธรรมชาติ
ลึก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  ถ้ำนะคะนี่
ไม่หล่นลงมาอะไร
ก็นอน
เขากำลังหลับ
เราต้องเอาเขาของเขาฝั่งนู้นขึ้นด้วย
ดูดอก ครับดูดอกแล้ว อยู่ข้างบนออกดอกก่อนเพื่อนเลย
ออกดอกแล้วอ๋อนี่มีดอกนะคะนี่
นี่ไง
นี่มีดอกค่ะ
นี่
ค่ะ
นี่พันหนึ่งนะคนละพันนะผสม
ว้าว ว้าวปูนี่ย่าชอบตรงนี้ สวยมาก เคยไปดูที่ไอ้นั่นนะคะอ๋อมีลุงด้วยเลยดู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 ลุงดูลุงค่ะ เออมีลุง เสื้อเปื้อนใช่ไหมชอบนะแต่ลุยลุย สายลุย นุ่นยิ่งลุยกว่าเรา
ค่ะ
สายลุย นี่ค่ะ เสียนที่สามไปเราจะ ขึ้นไปทางโน้นค่ะจุดชมวิว